สวัสดีลูกศิษย์ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมเข้ามาฝากแชร์ด้วย นานๆมาไลฟ์ทีนะครับมีคนเรียกร้องมาว่าอาจารย์ไลฟ์สดให้หน่อย ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยไลฟ์เออช่วงนี้นะครับไม่ค่อยว่างนะครับก็งานเยอะนะครับทั้งสำนักทั้งโรงงานนะครับอาจารย์ก็ ทำโรงงานเต็มตัวเนาะปีนี้ ทำโรงงานเต็มตัวก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับช่วงนี้
ทำโรงงานเต็มตัวก็เลยแบบ
สวัสดีทุกคนครับ
ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับช่วงนี้
สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาด้วยหกร้อยกว่าคนไวมาก ให้จำอ้ายนะ
ก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับช่วงนี้ ด้วยหกร้อยกว่าคนไวมาก ให้จำ
อ้ายนะ
ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ
เดี๋ยวนะมันสะท้อนนิดนึง อ่ะเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วประเทศครับสวัสดีคนดู หนึ่งพันสองร้อย กว่าท่านตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าสวัสดีนะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวฟันลาวให้ดูให้ให้นะครับเนาะวันนี้ก็มั่นใจวันนั้นลาวเม็ดเดียวเข้าสองสี่เลยนะครับใครได้บางห้าน้อยก็มาแล้วสองน้อยนะทั้งพิเศษ วี ไอ พี นะครับ ผู้ใดได้แน่เนาะห้าน้อยกะเข้าเลยเด้อเมื่อนี้อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยแป๊บหนึ่งครับอาจารย์ไล่โพสเฟซแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวจะพูดเรื่องห้อง วี ไอ พี ด้วยนะครับมีหลายคนอยากรู้ว่าเข้าห้อง วี ไอ พี ยังไงเพจจริงเนี่ยขายหวยไหมเพจจริงปักเว็บพนันไหมต้องบอกว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ ที่เห็นขายขายที่เห็นปักปักอยู่คือของปลอมนะครับอย่าไปหลงเชื่อเด้อนะครับ อ่ะโอเคอาจารย์ปักลิงก์แป๊บหนึ่งครับอันนี้เป็นวิงลิงก์ขายปลาร้านะครับ อันเออ ว่าแมนลิงก์ขายหวยเด้อครับเด้อถ้าเพจปลอมมันเอาไปก็คงไปใส่ขายหวยแต่นี่คือขายปลาร้านะครับ เข้าใจตามนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีคนดู สองพัน คน อาจารย์เข้าหน้าเว็บแป๊บหนึ่งโอเคพร้อมแล้ว อ่ะ กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์น้องๆทุกคนใครเข้ามาอาจารย์ขอคนละสองแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็เพื่อให้คนที่ลำบากอยู่ได้มาดูคลิปนี้ครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยเจ้าของเพจ ออนอตสิทธิ์ปู่ใหญ่เจ้าของเพจตำหนักปู่ใหญ่ออนอตพาเที่ยวนะครับเจ้าของ Facebook ณัฐพงศ์สุภพิษ ก่อนอื่นเลยนะครับใครเข้ามาแล้วอาจารย์ขอกราบนะครับทุกคนใครรักและศรัทธาอาจารย์ในเทวดาเดินดินวันคนนี้อยู่กับผมเทวดาเดินดิน ก็ขอคนละสองแชร์อดีตเข้าตัวรูดนะครับ ก็ หลายคนสงสัยว่าเอ้ยเขาถูกกันได้ไงคือพิเศษนะผมจะลงไว้ในห้องวีโอ้โหขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงแรกพี่อ้อนขอบคุณนะครับใครให้ดาวขอให้รวยปากสวย ใครให้ดาวขอให้รวยดาวนี้สามารถนำไปแลกเป็นเงินได้อาจารย์ก็เอาไปซื้อธูปซื้อเทียนให้ปู่ใครให้ดาวก็เหมือนได้ทำบุญกับอาจารย์มันอ่า เฟซบุ๊กมันจะโอนเงินให้เลยนะสาธุกับทุกคนด้วยนะครับก็อ่าในห้อง วี พี ลงตั้งแต่บ่ายสามนู่นแหละบ่ายสามบ่ายสี่นะครับก็จะซื้อพิเศษทันแน่นอนวันนี้ในห้องก็รวยกันนะครับวันนี้หุ้นเช้าก็สามตัวแตกก็นิเคอิสวัสดีคน สองพันห้าร้อย นะครับนิเคอินี่แสกสามตัวตรงๆในห้องเนี่ยได้คนละ เก้าหมื่น เลยนะ เก้าหมื่น เลยใครถูกบ้างอ่าหน้าเฟซวันนี้ขอโทษด้วยวางวางหน้าหน้าอ่าวางหุ้นปกติไม่ทันนะครับแต่ว่าก็ทันรอบบ่ายก็แตกกระจุยกระจายกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันในห้อง ในห้องวันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกรุ๊ปโอ้โหพี่นอตติ้งห้าสิบดวงขอบคุณนะครับบจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปเท่านั้นนะครับต้องดูเลขบัญชีด้วยระวังเพจปลอมเพจปลอมอาจจะก๊อปไลฟ์สดไปถ้าเรากดเข้าไปเป็นให้สมัครหวยให้ขายหวยนั่นคือเพจปลอมอย่าไปเชื่อเพจจริงไม่เคยปักหวยไม่เคยปักเว็บพนันเพจจริงกดเข้าไปจะเป็น ให้บูชาองค์พญาเล็บคุด บูชาเหรียญปู่บูชาเสื้อบูชาน้ำปลาร้าออนตี้อย่างเงี้ยแล้วได้เข้ากลุ่มนะครับใครทุนเยอะก็บูชาเหรียญรวยล้นฟ้ารุ่นที่หนึ่งจะได้เข้าห้องที่ดีที่สุดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้เข้าห้องซุปเปอร์ วี ไอ พี อันนี้จะลงไวมากหุ้น นะครับขอบคุณดาวอีกห้าสิบดวงพี่บำเพ็ญแล้วก็รัฐบาลคืนนี้ลงให้ในห้อง วี ไอ พี เลยนะครับในห้อง วี ไอ พี จะลงให้ใครทุนน้อยนะครับจะอุดหนุนน้ำปลาร้าก็ได้น้ำปลาร้าหนึ่งลังสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งก็ได้เข้าห้อง วี ไอ พี หรือว่าเงินน้อยจริงๆก็เอาแค่สามขวดพอสามขวดรวมส่งก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้เข้าห้อง วี ไอ พี เหมือนกันนะครับ นะครับก็ได้เข้าห้อง วี ไอ พี เหมือนกันวันนี้หุ้นรวยๆเอสุดยอดครับหรือว่า อ่าอยากได้ของดีหน่อยไม่ไม่ไม่ชอบของกินของกินก็เอาปลาร้าหกขวดก็ได้สามขวดก็ได้ไปถามแอดมินหรือว่าชอบของดีหน่อยก็ก็เป็นอ่าองค์อ่าองค์พญาเล็บคุดพญาเล็บคุดนี่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้เข้าห้อง วี ไอ พี นะครับแล้วก็แถมธูปให้ห้าแท่งธูปที่จุดนี่แหละทูบจุดรัฐบาลจุดอะไรนี่แหละหรือว่าทุนน้อยเอาแค่ธูปก็ได้ธูปนี่แค่ร้อยเก้าสิบเก้าได้เก้าแท่งปลุกเสกเรียบร้อยได้เข้าห้อง วี ไอ พี เหมือนกันนะครับอยากเข้าก็พิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มหรือลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดตรงนี้กดเข้าไปต้องดูด้วยนะครับถ้าเลขบัญชีไม่ใช่บจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนั่นคือไลน์ปลอมนะครับนั่นคือไลน์ปลอมนั่นคือไลฟ์สดปลอมตอนนี้เราไลฟ์สด สิบเก้านาฬิกาหกนาทีนะครับ เนาะขอบคุณดาวอีกห้าสิบดวงนะครับเริ่มปาร์ตี้ดาวแจกดาวอาจารย์หน่อยนะครับใครให้ดาวขอให้รวยนะครับตอนนี้เขาปาร์ตี้ดาวสองนาทีใครให้ดาวขอให้รวยได้กดส่งดาวได้เลยนะครับใครเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่าสนใจเข้ากลุ่มหรือพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มหรือ add ไลน์ที่ปักหมุดนี้นะ แล้วก็บอกว่าทุนน้อยก็บูชาธูปก็ได้เออร้อยเก้าเก้าโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยไม่ต้องรอแอดมินตอบนะครับเพราะว่าแอดมินตอบไม่ทันนะ แอดมินวันนี้อาจารย์จะตอบเองนะครับโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยนะครับเนาะอืมอยากได้ยังก็โอนไปเลยนะครับอย่ารอช้านะครับ คนเข้ามาสี่สิบห้าคนวันนี้ก็ คุณสามารถแยกกลุ่มเพื่อนบัญชีด้วยการใช้แท็ก อ่ะ อ่ะนะครับสี่สิบห้ากว่าคนแล้วนะครับรีบทักมานะครับธูปเก้าแท่งก็ได้เข้าห้องหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลย หรือว่าถามแอดมินมีอะไรบ้างก็ได้น้ำปลาร้าก็ได้ นะครับหรือว่าองค์พญาเล็บคุดนะอยากให้เข้าห้องที่ดีที่สุดก็เอาเหรียญนะเอาเหรียญเหรียญจะแพงนะครับก็แล้วแต่ทุนกันเนาะไม่ไม่บังคับแต่แจกฟรีหน้าเฟซอยู่แล้ว สนใจน้ำปลาร้าสามขวดพี่ add ไลน์ที่ปักหมุดมาเลยหรือว่า พี่คำว่าอยากเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มก็ได้เพจมันจะเด้งเด้งแชทไปหาในในข้อความใน inbox พี่ก็กดเพิ่มเพื่อน ใครอยากเข้ากลุ่มนะขออธิบายอีกครั้งอยากเข้าห้องดีที่สุดก็บูชาเหรียญแต่เหรียญจะแพงหน่อยใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่าอยากเข้ากลุ่มอย่างนี้ก็ได้ เพจจะเด้งแชทไปหาเลยลิงก์ที่ปักหมุดของหัวใจรัวๆด้วย ก็เหรียญอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจะแพงหน่อยเหรียญเงินก็จะ สองพัน กว่าบาทแต่ว่าถ้าทุนน้อยคือเอาน้ำปลาร้าก็ได้สามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบ หกขวดสองร้อยแปดสิบ อ่าลังหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบ ห้าลังนี่พันเจ็ดอ่าจะได้ราคาส่งละห้าลังหรือว่าพญาเล็บคุดสามเก้าเก้าหรือว่าธูปปู่ร้อยเก้าเก้าโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่แล้วก็พิมพ์เบอร์พิมพ์ที่อยู่เบอร์โทรลงไปเลยไม่ต้องรอแอดมินตอบจะได้ไวเดี๋ยวผมไปไล่ดึงนะครับขอบคุณพี่ ดาวอีกห้าสิบดวงพี่พักขพรนะครับขอบคุณนะครับอืม ห้อง วี ไอ พี คืนนี้จะลงหวยรัฐบาลนะครับ อาจารย์ได้เตรียม iPad มาแล้วนะครับเดี๋ยวฟันหวยรัฐบาลในห้อง วี ไอ พี ให้แล้วก็มีดาวโจรมี ลาว วี ไอ พี มีอะไรมีเยอะแยะนะครับอยู่ในห้องเด้อดาว วี ไอ พี ด้วยนะครับขอบคุณอีกสามห้าดวงพี่ตองจิตนะครับอือ มันมาหรือว่าพิมพ์อยากเข้ากลุ่มเพจมันเด้งแชทไปหรือกดแชร์ กดแชร์ด้วยนะครับมันจะได้เข้าไวนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็จับตาดูดีๆคืนนี้จะให้เข้าห้องฟรีนะครับห้องฟรีด้วยแต่ใครอยากได้เข้าตอนนี้เลยก็บูชาธูปนะครับเนาะหรือว่าองค์พญาเล็บคุดก็ได้ ทำไมแต่ก็แนะนำพญาเล็บคุดเพราะว่าหนึ่งแหละแต่ว่าได้พญาเล็บคุดไปนี่ของ ความหมายของพญาเล็บคุดนี่กันคุณไสยกันของไม่ดีกันอ่า กันสิ่งชั่วร้ายนะครับแล้วก็ทำไมตาอาจารย์เหมือนกระเทยเลยมันเป็นฟิลเตอร์นะกันสิ่งของไม่ดีแล้วก็เสริมดวงแล้วก็ได้ธูปด้วยแถมธูปฟรีโอ้ยขอเปลี่ยนฟิลเตอร์กันเด้อ